สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมพามาดูต้นบอนสีค่ะ ต้นบอนสีที่แม่ไหมปลูกเอาไว้นะคะ ปลูกไว้ไม่เยอะค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มสะสมนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะแม่ไหมมีปัญหาค่ะ เนื่องจากว่ามีมดนะคะ มีมดขึ้นที่ต้นบอนสีค่ะ เดี๋ยวแม่ไหมพาไปดูที่ง่ายๆ ในการป้องกันมดที่มาอาอยู่ที่ต้นบอนสีนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ นี่คือบริเวณที่แม่ไหมปลูกต้นบอนสีนะคะ แม่ไหมเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานนะคะ รู้สึกว่าเขาสดชื่นนะคะ ต้นไม่โทรมเลยค่ะ อยู่ตรงนี้แม่ไหมก็จะมุงสแลนให้เขาด้วยนะคะ ไม่ให้เขาโดนแดดมากเท่าไหร่นะคะ แต่แดดก็โดนบ้างเล็กน้อยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ต้นบอนสีนะคะ เป็นไม้ประดับที่ช่วงหนึ่งนะคะ โอ้โห มีราคาแพงมากๆเลย ก็จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ ในช่วงนั้นเราคิดเป็นใบเลยค่ะ ใบละร้อยนะคะ โอ้โห เต็มที่แม่ใหม่ก็ซื้อได้ อ่า ต้นหนึ่งอะแพงสุดก็สามร้อยนะคะ ในช่วงนั้น ใบเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นบอนสีเนี่ย นี่มีต้นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ มีอยู่สามถุงนะคะ แม่ใหม่ปลูกไว้ ตั้งแต่ฤดูหนาวนะคะ นี่ผ่านผ่านฤดูร้อนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอช่วงฤดูหนาวนะคะ ว่าเขาจะมีลูกหรือเปล่านะคะ ต้นบอนสีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นไม้ใบนะคะ สีสันสดใสค่ะ นี่ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นนารายณ์เรืองภพหรือว่าเพชรพันล้านนะคะ เขาจะเหมือนกันมากๆเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ที่ซื้อมาก็ไม่แพงนะคะ เพราะถ้าแพงมากแม่ไหมก็คงซื้อไม่ได้นะคะ เราซื้อแล้วเราก็มาฝึกขยายพันธุ์เองค่ะ นี่ต้นดอกมะลินะคะโหกำลังเป็นดอกด้วยค่ะ กลิ่นนี้หอมมากๆเลยนะคะ แม่ไหมก็จะปลูกต้นไม้นะคะ แออัดกันเลยนะคะ เนี่ยวางไว้แบบนี้เลยนะคะ ชิดกันเลย นี่ช้างเผือกใบบัวค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็ใหญ่ค่ะ ปลูกเอาไว้เป็นไม้ประดับสวยๆนะคะ ตรงนี้แม่ไหมก็เพิ่งจะมุงสแลนด้านนี้อีกนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าจะมีแดดค่อนข้างนานนะคะ ทำให้ต้นบอนสีนะคะ ใบเหี่ยวนะคะ นี่คือต้นถั่วพูค่ะ เป็นถั่วพูยักษ์นะคะ ยังไม่ติดลูกเลยค่ะ แม่ไหมก็รออยู่นะคะเนี่ยอยากเห็นมากๆเลย ตรงนี้นะคะ แม่ไหมก็หว่านพวกมะละกอลงไปนะคะ รอค่ะ รอมะละกอเกิดนะคะ ปลูกไม่เยอะนะคะ บริเวณนี้มีต้นอัญชันด้วยนะคะเนี่ยแม่ไหมอยากได้อัญชันค่ะ ก็เลยปลูกลงกระถางนะคะ เอาไว้เป็นไม้ประดับสวยๆนะคะ แล้วดอกเขาก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วย ส่วนมากแม่ไหมจะปลูกต้นไม้ใส่กระถางนะคะ ใส่ถุงใส่กระถางแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะแม่ไหมสังเกตเห็นนะคะ ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีมดค่ะ จะมีมดมาทำรังบริเวณต้นของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมาดูดน้ำนะคะ จากท่อน้ำเลี้ยงของต้นบอนสีนะคะ เนี่ยนะคะทำให้ต้นบอนสี โทรมแล้วนะคะ ในตอนนี้ วันนี้แม่ไหมก็มีสูตรง่ายๆในการป้องกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูสูตรเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะแม่ไหมก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้ก็จะมีกลิ่นนะคะ ที่มดแมลงต่างๆไม่ชอบ น้ำส้มควันไม้แม่ไหมจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าสามลิตรค่ะ เนื่องจากว่าต้นบอนสีนะคะ มีต้นเล็กอยู่ด้วยแม่ไหมก็เลยจะใช้เพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นแม่ไหมก็จะใส่น้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นก็กวนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็นำไปราดรดที่ต้นบอนสีได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันมดแมลงต่างๆนะคะ ที่จะมาทำรังมากัดกินนะคะ ต้นบอนสี สูตรนี้แม่ไหมจะใช้สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ ในการดูแลต้นบอนสี ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ แม่ไหมก็ต้องป้องกันไว้ด้วยค่ะ อีกอย่างนะคะ นอกจากมดแมลงต่างๆแล้ว ก็จะเริ่มมีหนอนด้วยนะคะ ต้องคอยเดินดูตลอดเลยนะคะ และสูตรนี้ก็ยังป้องกันหนอนได้ด้วยนะคะ ง่ายมากๆเลยแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เป็นสูตรปลอดภัยค่ะ ลองทำดูนะคะ นอกจากจะใช้กับไม้ประดับแบบนี้แล้วนะคะ พืชผักสวนครัวก็สามารถใช้ได้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ต้นบอนสีของเราก็จะสวยงามอยู่ตลอดค่ะ หน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ว่าจะมีมดหนอนแมลงหอยทากมากัดกินต้นไม้ที่เรารักค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป สวัสดีค่ะ